ค่ะ นะครับหายใจลึกๆฟังเพลงจากคนรุ่นพี่ เป็นขวัญหูขวัญตา
จ้ะ
ก่อนที่โลกเราจะแตกครับเป็นผู้รักคะ
เมื่อกี้ผมชั่วฟ้าดินสลายนะ เรามาสไตล์นี้แล้วนะ
ขอเป็น อาร์ แอนด์ บี ค่ะ
อ๋อ
ถ้าอาไม่อยู่ขอเป็นลุงก็ได้ค่ะลุงกับบี แล้วถ่ายคลิปด้วยนะลุงกับบี
ลุงก็ใช้โทรศัพท์ไม่เป็น
เป็นนักร้องที่ร้องเพลงแล้วเปลืองตัวมาก
ยังไงครับ เป็นการร้องเพลงอะไรบ่นกลับบ้านเจ็บขาเจ็บขาตลอดเป็นอย่างนี้เอง โฉบเข้าไปใกล้ๆเลย
ฉันยืนอยู่เดียวดาย ไม่จะไหว
พื้นมันลื่นครับพื้นมันลื่น
มันลื่นจริงๆนะฉันไม่ได้เป็นอะไรนะมันลื่นจริงๆเนี่ย
เออมันลื่น แม่บ้านเขาขัดดีไปหน่อย
ไปไปฟัง
อ้าวลื่นจริงแล้วหายเลย
ยินเสียงรำพันรอโอ้แม่รอเออ ฉันรอ
เดี๋ยวก็ลื่นอีกอ่ะเดี๋ยวก็ลื่นอีก
นกขมิ้น
อะไรไม่มีแล้วด้วยรุ่นนี้
เลืออ่อน ทำแล้วจะนอน แล้ว เจ้านก เอ๋ย อกฉัน ทุกวันเฝ้าอาวรณ์ ฉันนอนไม่หลับเลย นะ
เจ้าแม่ อาร์ แอนด์บี
ก็พาไปกันใจ อกเอ๋ยน้ำสั่น สักวันจ ยามที่เราลงทางกลางคำยินเสียงรำพันบอกเจ้าชอบ ดอก เจ้า และจร นกขมิ้น เลือกอ่อน แล้วจะนอน
นอนนี่ก็ได้
ลูกอก ขอให้เดินทางกลับที่พักโดยสวัสดิภาพนะคะตัวเองพวกเราตบมือส่งคนกลับบ้านด้วยนะตัวเองจ้า จริงๆเขายังไม่อยากกลับนะคะแต่ว่าเขามีคิวถ่ายละครแต่เช้า
เรื่องอะไรแจ้งเขาจะรู้ไหมฮะ
ชุดรักซ้ำไว้ หัวใจไม่ใช่ของฉันเป็นของเธอมากกว่า
โอ้โอ้
แล้วอย่ามาอู้อี้กันนะอู้อี้อู้อี้
โอ้
อันนี้ชื่อละคร
ชื่อเรื่องจะพอหน้าจอยี่สิบเอ็ดนิ้วผมไหมเนี่ย
เอาอีกทีเอาอีกที
ความ
รู้
คือว่าจบสวยเป็นเพลงที่จบสวยมาก
ไม่ถือว่า the show the show must go on คือแบบบางครั้งเนี่ยอุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้เรื่องของ accident accident เนี่ยโดยเฉพาะคนอย่างฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า มีบุคลิกที่รวดเร็ว
อืมอืมเป็นคนไว
ทำอะไรเร็วปานวอกคนปีวอกเป็นอย่างนี้ทุกคนโดยเฉพาะปีวอกรอบยี่สิบเจ็ดเนี่ย
โอ้ยเล่นกันซะแบบอึ้งนี่ไม่ได้อะไรจะอึ้งอยู่
นะ แล้วบอกตรงว่าถ้าเป็นคนปีวอกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่รักสนุก แล้วก็ทุกขณะ
อ่ะ นั่นว่าแล้ว
นะคะเมื่อกี้ตกลงไปถือว่าเป็นขำๆค่ะขำ
อืมขึ้นมาเลย
มัน มันเป็นความสะใจของที่รักค่ะไม่เห็นมาความปังทุกคนตบมือเลยว่า ใส่คนไทยนะคะ ตรงนี้ค่ะ
พี่เขาไม่ลุกขึ้นมาซ้ำผมว่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เมาส์เม้นพวกเราตลอด
หนาวไหมฮะหนาวไหมฮะ
ดูดิ
อันนี้นิดนึงครับ คาดว่าต้องมีเบอร์บัญชีเนี่ยมีมีเบอร์บัญชีไหมฮะ
ทำไมคะ
ช่วงนี้ผมจะโอนความรักไปให้
โอ้
โอ้โห
โอ้โหโอเค
ไม่ใช่กีตาร์กลองตายเลยเนี่ย
มา เล่นได้นะไอทิศ
ด้านหลัง hardcore มากชอบชอบ
พี่ปรึกษานิดนึงจะเล่น
นะ เออ ก็น่าไม่เล่นแล้ว
พักหน้ามีสงคราม
เดี๋ยวนะ มีเพลงแนะนำไหมคะ เกือบ ของใครคะ
เกือบเกือบได้แล้วเหมือนกันครับเกือบร้องได้แล้วรอแป๊บนึงนะ
บุรินใช่ไหมคะ
เกือบเกือบจะกลับอยู่แล้ว
อืมเดี๋ยวรอสักครู่นะคะพอดีผู้ชายนี้ความสามารถคุณได้ปะล่ะ
เกือบเอางี้ดีกว่าพี่แค่ชื่อเพลงผมยังไม่เคยได้ยินเลย
อยากหัวร้อยฟันไปฉอกหัวจริง พี่เนี่ยเดี๋ยวสักครู่ได้ไหมคะพอดี
ไม่เห็นผมเปิดตัวมาผมเปิดมาเท่อย่างไทยมาขาดคนหุงข้าวมาทั่วฟ้าดินสลายมาขอเกือบชื่อเพลงไม่เคยได้ยินเลยจริง
คือคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้ก็บอกเขาไปดีๆไม่ได้
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้น้องถั่วร้อยฟังแต่ว่าว่าไงคะ รับไม่ได้ รับไม่ได้ พูดไปเยอะนะคะพูดไปเรื่อยๆไม่ต้องเติมสักเพลงนะคะ
ทุกไรเดอร์
แหมสบายอยู่แล้วค่ะ
รุ่นรุ่นรุ่นพี่ตุ๊กนี่ต้องลืมจริง
บอกจริง การแสดงชุดนี้จะเล่นเรียนเต็มที่ค่ะ อะไรคะ
พี่แป้งอย่าไปจ่อมากครับ
อุ๊ยฉันรู้ความลับของเขาแล้ว
ทำไมฮะ
พอเขาเขาเอาผ้ามาห่อตัวมาใช่ป่ะพอเขาหัวเราะผ้าเปิดโอ้พระเจ้า
ฮะ มันใหญ่มาก
ไม่มีเลย
อ๋อถือว่าก็ต้องห่อไว้ เป็นห่อหมก หมกปลาช่อน
อะ สำหรับสำลี